สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เรา เจอรังมิ้มในป่าอ้อยครับผมเพิ่งตัดอ้อยเมื่อกี้แล้วไป ฟันโจ๊ก กระหึ่มเลยอะ รังแตกอะ กำลังจะเอานะครับผม ตัดอ้อยไปเจอเมื่อกี้เลย เป่าแล้วบุหรี่มวนเดียว โอ้รังใหญ่เลย เสียงแมคโครดังหน่อยนะครับ อยู่ใกล้แมคโครแมคโครทำฝายใหญ่แล้วผม บินตามมาแล้ว <laughs> ควันยังไม่ทันโดนเลยว่าลมพัดนี่แหละเนี่ย หัวน้ำมีไหม มีอยู่นะ ตัวอ่อนเยอะอยู่ ตามมาแล้ว ตอมก็หึมเลยคราวนี้ <laughs> ตอมเต็มเลย ไล่ต่อยหยุดเลยนะทุกคน เมื่อกี้เขา เป่าควันยังไม่ทันโดนรังแล้วเขาสับเลย เพราะว่าลมมันพัดแรงนะครับควันยังไม่ทันโดนรังเลยโหบินไล่ต่อยไม่ไหวเลยครับเนี่ย โดนไปหนึ่งแม่ต่อยหูอะ เราหูร้อนเลย <laughs> อ๋อ นี่ขนาดใส่หมวกไอ้ ที่กันใบอ้อยแล้วเนี่ยยังต่อยโดนนี่ หูร้อนบึ้บบับเลย โอ้ย บินตอมรอบตัวเลยว่ะ เกาะหลังกับต้นอ้อยเลยนะครับ นี่รังนะครับตัวอ่อน ดูมือผมเลยมาดูรังเลย ป๊าด